พร้อมแล้วที่จะไปลุยฮาคุบะกัน
นี่คือสวรรค์ของคนรัก snowboard จริง ๆ ครับฮาคุบะจังหวัดนากาโน่นะครับ ซึ่งเราก็รวมกันมากับเพื่อนๆนะ แล้วก็จองกันมาเป็นปีนะครับ กว่าจะได้บ้านหลังนี้
คนเดิม
จองมาปีนึงค่ะ เต็มเต็ม
จองกันมา 10 คืนเนี่ย จ่ายกันไป 4 ล้านเยนนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยจะพาไปดูครับ ความพิเศษของฮาคุบะ แล้วก็เพื่อนๆนะครับที่มาแจมกัน รวมถึงของกินเด็ดๆในฮาคุบะ
เชี่ยสวยจัด
และก็บ้านหลังนี้แหละที่ต้องจองข้ามปีเท่านั้นถึงจะได้นอนกัน
เขาชอบมีคำพูดกัน ไม่ให้พูดว่า สวัสดีครับ นี่ เรามาเปิดคลิปกันที่อูเอโนะนะครับ จุดหมายของเราเนี่ยคือเราตั้งใจจะไปเล่น snowboard ก็คือที่ฮาคุบะนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราพาไปกินนะ ร้านซูชิร้านหนึ่งที่ผมนัดเพื่อนอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ เพราะว่าจริงๆ หลังจากที่กินซูชิเนี่ยเรามีนัดไปดูพวกอุปกรณ์ snowboard กัน มันเป็นย่านที่หลายคนบอกเลยว่าถ้าใครที่เล่น snowboard เล่นสกีนะครับ ไม่มาเนี่ยไม่ได้ แต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปย่านนั้นนะ เราไปเติมพลังกันก่อนดีกว่า เฮ้ย
โอ้พี่สวัสดีครับพี่
โอ้อาจารย์โอนะฮะ เรียกว่าผู้เชี่ยวชาญด้าน snowboard ไปแล้วนะครับ
ไม่เชี่ยวชาญเลยพี่มันเป็นพ่อครัวอยู่นี่ครับพี่
ร้านนี้นะครับชื่อว่าซูชิจินเซนะ ก็อยู่หน้าสถานีเคเซอุเอโนะเลย มาเดทกันก่อนเลย
ได้พี่เด็กสองคนพี่เด็กสองคน
นี่ฝากโปรโมทนิดนึงนะสำหรับใครที่แบบชอบ snowboard ชอบสกีนะครับ นี่เล่นจนเปิดร้านของตัวเอง
ดีไอสโลครับ
The Ice Slope นะครับ อยู่แถวพระราม 5 มื้อนี้นะครับก็จะเป็น lunch set ราคาก็มีให้เลือกตั้งแต่ 3,000 กว่าเยน 5,000 กว่าเยน เราก็ซัดเลยครับ premium course
ตอนแรกนึกว่าของเรา
ไอเราก็ต้องอยู่ตรงหน้าทำตรงหน้า
ตอนแรกนึกว่าเฮ้ยเอาแล้วมันยกไปไหนอะ
เราเล่นซัด ตัวท็อป 8,800 เยน เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหนมาถึงก็
พี่
pairing กันเลยครับ
กินอิ่มเรียบร้อยครับ ตอนนี้คืออากาศประมาณ 3 องศานะครับ แต่ถ้ากดดูในมือถือเนี่ยมันจะ feels like -1 เดี๋ยวไปลุยกันกับตลาดนี้ที่นัก snowboard นักสกี หรือใครที่ชอบของเล่นเกี่ยวกับ snow เนี่ยห้ามพลาด และตอนนี้ครับผมมาอยู่ย่านนี้ที่ชื่อว่าคันดะนะครับ คันดะเนี่ยบอกเลยว่าเป็นย่านของคนรักสกี snowboard นะครับหรือกีฬาอะไรก็ตามเกี่ยวกับหิมะเนี่ยเยอะที่สุดแล้ว และแต่ละร้านนะก็จะมี offer ที่ไม่เหมือนกันนะครับ รวมถึงอุปกรณ์รุ่นใหม่ๆ season ใหม่ๆนะครับเพียบเลยนี่ฮะเราก็เจอคุณบูนะครับ
สวัสดีค่ะ
สมาชิกเราอีกหนึ่งคน แล้วเราก็มาเจอสมาชิกอีก2คนนะครับ คุณนุชและคุณปีนะครับช้อปปิ้งกันฉ่ำนะครับ บอกแล้วว่าย่านนี้อุปกรณ์เยอะจริง อากาศแบบนี้หนาวๆแบบนี้ต้องหาเนื้อย่างเด็ดๆ และแถวนี้นะครับอูเอโนะเนี่ยนะ search จากทั้ง Tabelog ทั้ง Google Maps นะฮะยากินิกุขึ้นมาเพียบเลย เนี่ยเดินผ่านก็ยากินิกุปิ้งย่างคือเต็มหมดทั้งซอยเลยนะฮะ มี2ร้านที่เข้าตา แล้วก็เป็น2ร้านที่สกอร์สูงสุดใน Google นะ นี่มีร้านนี้นะฮะ แต่ดูแล้วไม่น่าจะมี pairing ครับ ก็เลยต้องมาร้านนี้ครับ ได้คะแนนนะฮะ จาก Google 3,500 กว่าคนให้ 4.8 อ่ะ ต้องบอกว่าเป็นร้านเล็กๆนะครับ แต่คะแนนคือสูงมากนะ ร้านนี้คือยากินิกุโคโคคาระ เดี๋ยวเราไปลุยกัน นี่ไง เลือกมาก แต่ครับเพื่อนๆ นี่ฮะ ผมได้โพยมาใหม่ครับ เขาบอกว่าร้านเขาจริงๆมีหลายสาขา ในโตเกียวเนี่ยมีหลายสาขาเลย และสาขาที่อยู่ใกล้ที่สุดเนี่ย เดินไปไม่ถึง 5 นาที เขาก็เลยให้ Google Map มานะฮะ ไป เดี๋ยวเราเดินตามไป นี่ครับ สาขานี้เป็นสาขาใหญ่ครับ เมนูเหมือนกันหน้าตาเหมือนกัน และแถมตรงนี้เป็นคูปองนะครับ เราได้ one drink ฟรีด้วย ถ้าเราเดินมาถึงสาขาใหญ่นี้ และตัวนี้นะเป็นเนื้อรวมนะครับ ให้เชฟเลือกให้เนื้อประจำวัน มาเป็นแบบนี้ ตัวนี้เป็น thick skirt นะ น้อง และเช้านี้ครับ รถเราพร้อมแล้วที่จะไปลุยฮาคุบะกัน และนี่คือแก๊งของเรานะฮะ และตอนนี้นะครับเราอยู่จุดพักรถนะครับ และลองดูข้างหลังดิ ไม่รู้ว่าเห็นจากในกล้องหรือเปล่านะฮะ แต่ตอนนี้คือหิมะลงมาแล้วอะจากโตเกียวนะครับ ขับไปที่ฮาคุบะเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณสัก 4 ชั่วโมง นี่เราขับมาประมาณเกือบๆ3 ชั่วโมงแล้ว โอ้ ตื่นมาเป็นไงฮะ
โอ้โห
<laughs> โอ้โห
เดือดจัด
สมการรอคอยไหมฮะ
สุดยอดครับ
โอ้โห Silent Hill
อยากเล่นแล้วตอนนี้อยากเล่นแล้วเนี่ย
เฮ้ย
โดยบ้านหลังนี้นะครับถือว่าเป็นไฮไลท์ของทริปนี้เลยก็ได้ เพราะว่าการที่เรารวมกันมาเยอะขนาดนี้นะครับต้องหาที่พักที่รองรับได้ประมาณเกือบ 30 คน และนี่คือ The Fat House นะครับ 11 ห้องนอน 13 ห้องน้ำแล้วก็จะมีครัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับ รวมถึงห้องนั่งเล่นห้องพักทานข้าว มีบาร์ส่วนตัว มีทั้งห้องเกมห้องดูหนัง มีออนเซ็นที่ลงได้ไปเป็น 10 คนครับ ส่วนของห้องนอนเนี่ยจะมีทั้งเตียงเดียว เตียงคู่ มีแบบ Family มี bunk bed นะ ซึ่งทุกห้องนอนเนี่ยก็จะมีห้องน้ำแยกในตัวด้วย รวมถึงในส่วนของบาร์เนี่ยเราสามารถสั่งเบียร์ใส่หัวกดนะครับ เป็นเบียร์สดได้เลย การเช่าบ้านหลังนี้นะครับเป็นแพ็กเกจเขาจะมีรถให้ด้วย รถ 8 ที่นั่งให้ทั้งหมด 4 คัน เพื่อเอาไปใช้ได้เลยตลอดระยะเวลาที่อยู่บ้านหลังนี้ มาถึงเรื่องของราคา 1 คืนเนี่ยอยู่ประมาณเกือบ 400,000 เยน กับการเหมาทั้งหลังแบบนี้นะฮะ
นี่เคาน์เตอร์เช็คอินนะฮะพนักงานครับต้อนรับครับ
เซเซเซ
คนจองครับ คุณบลูคนเดิม
จองมาปีนึงค่ะ เต็มเต็ม ถ้าเกิดว่าปีหน้าคิดจะมา คุณต้องจองวันนี้เท่านั้น
โอ้โห
ไม่งั้นเต็ม ไม่งั้นเต็ม
พี่ครับที่เราคุยกันกดทั้งคืน
โอ้โหพี่นี่ครับ อันนี้ห้องผมกับคุณจอมนะฮะ สองคนห้องฮันนีมูน <laughs> คือจริงๆต้องบอกว่าเราสองคนเนี่ยจองมาแบบหลังสุดนะ มาพ่วงกับทริปเขาก็เลยเป็นห้องเสริม กลายเป็นว่าห้องเสริมใหญ่สุดนะครับนอนกันสองคน โอ้โห อันนี้คือเขามีให้เลยเหรอ แล้วก็มี PlayStation ให้ด้วย
ห้องเสริมเนี่ยโคตรดี
กูไม่ได้เล่นแล้วสกีกูเล่นทั้งเล่น
ถึงเวลาอาหารเย็นวันนี้ครับ เราพาไปกินร้านสเต็กใกล้บ้านนะ ดูบรรยากาศเนี่ย steakhouse
พริกไทยไหม
ทริปนี้นะครับ เล่นเต็มที่กินเต็มที่ ดื่มกันเต็มที่ฮะ pairing กันเต็มกราฟแบบนี้ก็นี่เลยครับ Leaf Max นะฮะ บำรุงตับของคุณนะครับ กินทุกวันนะครับ ก่อนนอนแค่วันละ1แคปซูล ใช้ร่างกายหนักใช้ตับหนักๆ ต้องมีตัวช่วยดูแลครับ
บัดดี้ใส่ไปเลย
นี่ข้างบนมีเบอร์เกอร์คิง นี่เราก็กลับมาถึงบ้านแล้ว เล่นเสร็จนะนี่เดี๋ยวพาไปดู เป็นห้อง dry room ครับ เก็บบอร์ดครับอ้าวทำไมเสียฮะ
เล่นตีลังกาเยอะไปหน่อยครับพี่วันนี้
อ๋อ <laughs> เราก็จะมีที่เก็บบอร์ด
แว่นเลยครับผม
รองเท้า อุปกรณ์หมวกอะไรไว้นี่ เสื้อ เป็น dry room นะครับ เสร็จปั๊บเราสามารถ เก็บบอร์ดตรงนี้ได้อีก แล้วก็เป็นทางทะลุ ขึ้นไปบ้าน เจอกับห้องนี้ โอ้โห
อันนี้เป็นไงบ้างครับพี่
เยี่ยม
เยี่ยมนะ
เลยหายอยากบ้านนี้คือแบบออกแบบมาให้กับ คนเล่น snowboard คนเล่นสกีแบบโดยเฉพาะเลยอ่ะ โอ้ ชอบจริง เดี๋ยววันนี้นะครับเป็นคิวที่เรียกว่าเป็นคิวเวรแล้วนะฮะ วันนี้ต้องเข้าครัวนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าครัววันนี้เราเตรียมอะไรไว้สำหรับมื้อเย็น และสำหรับเย็นนี้ฮะโหต้น เชี่ยสวยจัด
โคตรสวย
สวยจัดฮะ
ไอแดนทุบไงดีวะ ปล่อยอะไรนะ
ปล่อยพักเนื้อ
ปล่อยให้
rest เนื้อหน่อย
rest ก่อนนะ
นี่ฮะตัวแทนจากอเมริกานะครับ ต้นประวีนนะฮะ
ได้ครับแล้วก็
สอน snowboard แล้วก็ยังทำอาหารได้ด้วยนะฮะเชฟกล้องนะครับนี่
ไปด้วยนะ
เอ้ยเชฟไฟ นี่ฮะสมาชิกนะครับทริปนี้เนี่ย <laughs> อันนี้ไม่ใช่อะไรนะหิวครับ <laughs> ดูรู้เลย
แต่อันนี้มันทำง่ายกว่าเยอะ
เอาแล้วใช้มือนะฮะ
เฮ้ยแต่มีแต่สเต็กก็อย่างนี้แหละต้น
กูนึกว่าลม
สักทีหนึ่งฮะมาเฮ้ย
มาครับ
และที่นี่คือคอร์ติน่านะครับ เป็นสกีรีสอร์ทที่สวยเลย แล้ววันนี้คือวันที่เขาเรียกว่า Powder Day นะครับหิมะเนี่ยจะฟูมาก อันนี้ขึ้นมาตั้งแต่เช้าก่อนเราแล้วนะ
ตั้งแต่เช้าแล้วฮะ
เป็นไงครับข้างบน
เท่านี้
เอ้ย
เหนื่อยแน่
เอาดิ เอาวันนี้ลุยกันครับคอร์ติน่า โคตรมัน โอเค thank you นี่นะฮะกลางวันเราก็กินนี่นะฮะ ข้าวหน้าแฮมเบอร์ก ใช้แรงเยอะพอสมควรเติมพลังนะ
นะครับ ทาซาน <laughs> ส่งเสียงกันหน่อยไหม
เชื่อไหมเพื่อนๆช่วงนี้ที่มานะฮะถือว่าเป็นช่วงที่ญี่ปุ่นเขาบอกว่ามีหิมะเยอะที่สุดนะครับในรอบหลายๆปีเลยนี่แหละคือเหตุผลนะว่าทำไมทุกคนถึงอยากจะมาเล่นเหลือเกิน snowboard สกีที่ญี่ปุ่น คือทุกอย่างมันแบบดีไปหมดอะและอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกทุกคนเลยนะครับว่าถ้าจะเดินทางนะไปเล่นสกีไปเล่น snowboard ที่ไหนก็ตามนะโดยเฉพาะอย่างญี่ปุ่นเนี่ยผมมีบริษัทประกันเดินทางหนึ่งบริษัทที่แนะนำนะครับแล้วก็ใช้ตลอดนั่นคือซมโปะเขามีแพ็กเกจซมโปะ Travel Joy นะแพ็กเกจที่ผมใช้เนี่ยคุ้มครองถึง5ล้านบาท ลองไปดูนะเดี๋ยวผมฝากลิงก์ contact ไว้ให้โอ้โห และ feeling ของฮาคุบะนะแต่ละเขาเนี่ยมันก็จะมีแบบมี coffee break อีกเขาหนึ่งคือมีดีเจ มีบูธมีบาร์มีอะไรเต็มไปหมดเลย
ยอด
ตอนนี้เรามาใสๆก่อนนะ Can I have one flat white?
Espresso, please.
เอาเลยครับ สั่งเลยครับ
นี่คืออะไรพี่
Really hot choc เป็นเหล้าเอาดิ เอาดิ เดี๋ยวแบ่งกัน
ผมเอา hot chocolate.
Oh, sorry, just hot chocolate. Three hot chocolate. Senor, espresso.
เอสเปรสโซ่
เรามาที่ฮาคุบะอิวาตาเกะครับผม มาถึงนะสกีรีสอร์ทส่วนใหญ่นะ ก็จะคล้ายๆกันคือมีที่เช่าอุปกรณ์นะครับ แต่ถ้าใครที่คิดจะมาเช่านะ เอาจริง ๆ อันนี้ส่วนตัวนะ ผมจะรู้สึกว่ามันจะมีร้านเฉพาะทางนะ ที่สามารถเช่าได้และอุปกรณ์ก็คือมีชัวร์เพราะว่าบางทีคนเยอะๆนะ เราอยากหาอุปกรณ์เช่าที่ดีหน่อยเนี่ยบางทีมันอาจจะหมดก็ได้ถูกไหมเป็นอีกทางหนึ่งที่ safe นะฮะส่วนสายซื้อครับ ไม่ต้องห่วง ซื้อเลย เงินจ่ายแต่จบ ส่วนใครของขาดก็แวะมาตู้นี้ได้ฮะ ไปครับ พร้อมลุยกันครับวันนี้ อิวาตาเกะ You too? และตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็น Party Peak นะฮะ ก็คือจะอยู่บนยอดเขานะ ต้องเดินขึ้นมากันนะฮะ แล้วก็จะมี เพลงตรงนี้นะครับส่วนเมื่อสักครู่เนี่ยเราก็ไปสั่งจากบาร์ข้างในนะครับ แล้วก็ออกมา จอยกับ ที่ตรงนี้ เช้านี้ครับบอกเลยว่าเป็นวันที่อากาศดีที่สุดนะครับเขาว่ากันว่าในรอบแบบ 7 วัน 10 วันเนี่ย จะมีแบบนี้โผล่มาสักวันหนึ่งครับตื่นแต่เช้ามาฟ้าใสปิ๊งดูดิทุกอย่างมันแบบสวยไปหมดเลยอะแล้ววันนี้จะไปเก็บอีก 2 ร้านนะครับของฮาคุบะเนี่ย ตอนนี้ผมกำลังขับรถไปชื่อว่าฮาคุบะ47 ซึ่งอยู่ติดกับ ฮาคุบะโกริวนะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูครับว่าเป็นยังไง อากาศคือแบบ โอ้โห เป็นใจสุดๆ ลุยกันครับฮาคุบะ 47 คือเขาบอกกันว่าวันที่ perfect ที่สุดนะครับก็คือวันที่ต้องเป็นหิมะตกหนักๆนะครับ หลายๆวันติด และตื่นเช้ามาคือหิมะหยุด และแดดออก ซึ่งโอกาสแบบนี้มันมีน้อย โอ้โห แล้วดูดิขึ้นมามันสวยจริงๆ โอ้โห สวยจริง เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่แบบเล่น snowboard เล่นสกีนะฮะ จะแบบอยากได้อากาศแบบนี้ที่สุดนะ อันนี้เรียกว่า perfect condition หรือหลายคนเรียกว่าตื่นมาแล้วเจอ blue bird วันนี้ blue bird เต็ม ๆ ดูดิ ต่อจากเมื่อกี้นะครับ 47 เนี่ย ตอนนี้มาอยู่ที่ Warrior คือเป็นสองเขาที่เชื่อมกันนะครับ ที่อยู่ฮาคุบะเหมือนกันแล้วดูวิวสิ นี่ สุดจริงจ้า เขาชอบมีคำพูดกัน ว่า ไม่ให้พูดว่า run สุดท้ายทริปสุดท้าย run สุดท้าย เล่นครั้งสุดท้ายห้ามพูด ผมลืมปิดหน้าต่าง โห กลัวรถหายกลัวโจรกลัวขโมยอยู่แล้วนะ <laughs> แต่อีกอย่างหนึ่งคือโชคดีมากวันนี้ที่หิมะไม่ตกนะ ไม่งั้นในรถเนี่ย โอ้โห มาเป็นกองแน่เดี๋ยวดิ เปิดหน้าต่างไว้ฝั่งนี้ อย่างที่บอกว่าประกันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นประกันอะไรก็ตาม ดีที่สุดคือประกันที่ไม่ได้ใช้นะ คือการที่เรามาต่างประเทศนะ แล้วเราก็มีประกันเดินทางเนี่ย อย่างของผมเนี่ยใช้ Sompo Travel Joy เนี่ยเขาก็จะคุ้มครองนะไม่เฉพาะตัวเรา แล้วก็อุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นจากการเล่น snowboard การเจ็บป่วยระหว่างที่เราอยู่ต่างประเทศนะครับ จริงๆคุ้มครองตั้งแต่เราก้าวขาขึ้นเครื่องบินเลย เฮ้ย โอ้อีกบรรยากาศนะปาร์ตี้อย่างมันนะ จริง บอกเลยว่ามันจริง แล้วก็เจอเพื่อนๆนะเอาจริงๆมีหลายๆชาติญี่ปุ่น จีน ไต้หวัน ฮ่องกงอะไรก็อยู่แถวนี้กันหมดเลยนะฮะ <laughs> คนละช็อต และตอนนี้ครับก็มาถึงนากาโน่นะฮะซึ่งเป็นเมืองใหญ่เพื่อนขับรถมาส่งนะครับจากฮาคุบะมานากาโน่ก็ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวนั่งชินคังเซ็นนะครับรถไฟความเร็วสูงปรี๊ดเนี่ยชั่วโมงกว่าๆก็จะถึงโตเกียว และใครที่เดินทางผ่านชินคังเซ็นนะผมแนะนำให้จองออนไลน์มานะครับหนึ่งคือจะได้มีตั๋วแน่ๆนะครับสองราคาถูกกว่า และเขาจะออก QR code มาให้แบบนี้นะครับ ก็มาที่ตู้ได้เลย นี่ฮะ ออกตั๋ว ปุ๊บ ตั๋วก็จะออกมาแล้วนะฮะทำแบบนี้คือเร็วกว่าเยอะเลยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเราจะต้องไปต่อคิวตรงนู้นนะที่เป็น Ticket Office นะครับพอได้ตั๋วแล้วนะครับ แล้วก็สามารถเข้าทางนี้ได้เลย และขากลับวันนี้นะครับ รถไฟที่เรานั่งเข้าโตเกียวครับ เป็นชินคังเซ็นนะ แต่เราไม่ได้ไปแบบธรรมดาฮะ เราจองแบบ First Class ตอนนี้เราก็อยู่ บน ที่นั่ง First Class นะครับ หรือที่เขาเรียกว่า Grand Class มีเมนูอาหารเครื่องดื่ม หลังจากชินคังเซ็นนะครับเราก็นั่งต่อนะ จากอุเอโนะนะไปสกายไลน์นะฮะ 45 นาทีถึงนาริตะเลย และแล้วนะครับเราก็มาถึงสนามบิน และทริปนี้นะครับก็จะจบด้วยการเดินทางกลับกรุงเทพนะครับกับ Malaysia Airlines โดย flight นี้นะก็จะเป็นนาริตะไปลงที่กัวลาลัมเปอร์นะครับและ lounge ของ Malaysia Airlines และเดี๋ยวเราต่อเครื่องกันกลับกรุงเทพ
กัวลาลัมเปอร์แบงคอก ไปฮะ เดินทางกันถึงบ้านแล้ว ใกล้กลับแล้วนะฮะ กับทริปนี้ ก็ถือว่าเป็นทริปเต็มๆเหมือนกันนะมาเดี๋ยวเราบินกับมาเลเซียแอร์ไลน์อีกหนึ่ง flight
โอ้โห ความเอง
เต็มหน้า